สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาขอ แชร์นะครับประสบการณ์ในการใช้ Excel นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ น่าใช้นะครับ 2-3 ตัวเดี๋ยวนี้คงจะเป็นการโชว์ฟังก์ชันง่ายๆ 1 ฟังก์ชันก่อน นะครับ โอเค เรามาลองเริ่มดูกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น นะครับ หรืออาจจะได้ใช้จริงนะครับ อันดับแรกก็คือว่าเราจะสังเกตได้ว่าในคอลัมน์ B1 นะครับ มันก็บางทีเรา export ข้อมูลหรือว่ามีการนำข้อมูลเข้ามาในลักษณะที่เป็นชื่อกับนามสกุล อาจจะเป็นเครื่องหมายคอมมาอาจจะเป็นเว้นวรรคหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราต้องการแยกเซลล์นะครับ ในการที่จะให้ชื่อ 1 เซลล์นามสกุล 1 เซลล์ เพื่อเราจะทำการซอสหรืออะไรในอนาคตได้ง่ายขึ้น นะครับ ฟังก์ชันมีเยอะแยะมากนะครับในการที่จะแยกลักษณะนี้ออกมา แต่เรามาดูฟังก์ชัน Excel ที่เขามีมาให้แล้วในระบบก่อน นะครับ อันแรกนะครับก็คือในส่วนของ ไปที่ Data นะครับ แล้วก็ Text to Column นะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มันสามารถแยกในส่วนของ text ออกจากกันให้ไปสู่คอลัมน์ได้เลยโดยอัตโนมัติ นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็แค่ในส่วนนี้ก็คือแค่ไฮไลท์นะครับ ในส่วนของ ตัว text ที่เราต้องการใช้นะครับ กดคลิก text to column นะครับ ตรงนี้กด next ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะให้มันแยกโดยอะไรนะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างก็คือ <coughs> มันจะเป็นลักษณะของคอมมานะครับ เราไปจิ้มตรงคำว่าคอมมา นะครับ ตรง Data Preview เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะแยกออกมาเป็น 2 คอลัมน์แล้ว ก็คือมีชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ กด next อีกหนึ่งทีนะครับ ต่อมาคือมันจะถามว่าจะให้ไปวางเริ่มต้นที่เซลล์ไหนนะครับ จิ้มเลยครับ เราให้มันเริ่มต้นที่เซลล์นี้นะครับ ที่ C1 นะครับ แล้วกด finish นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแยก จากที่ตัวหนังสือที่มันติดกันนะครับ แล้วคั่นด้วยคอมมาเนี่ย ออกมาเป็นแต่ละเซลล์นะครับ เป็นชื่อ เป็นนามสกุล นะครับ โดยการแยกเซลล์ออกมาให้เรียบร้อย นะครับ ต่อมานะครับ เหมือนกันในทางกลับกัน ถ้าเราต้องการรวมเซลล์ นะครับ ทั้ง 2 อันเข้าด้วยกัน นะครับ เช่นเราต้องการที่เป็นชื่อบวกนามสกุล นะครับ ลักษณะคล้ายๆนี้มิกิอาลีนะครับ โดยมีการเว้นวรรคนะครับ มันก็มีสูตรที่ใช้อยู่หลายๆแบบนะครับ จะเอาสูตรลักษณะแบบที่เป็นสูตรยาวๆก่อนนะครับ สูตรยาวๆนะครับ ก็คือในส่วนของการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า concatenate นะครับ concatenate เนี่ยตัวนี้นะครับ concatenate ตัวนี้เนี่ยมันใช้สำหรับในการรวม text นะครับมันก็ถามว่าให้เรารวม text อะไรกับ text อะไรนะครับ เราก็อยากให้มันรวม text ก็คืออันนี้นะครับ ตามด้วยคอมมานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ C3 กับ D3 ก็ด้วยกันนะครับ วงเล็บปิดนิดนึงเขา enter เห็นไหมครับ มันก็จะรวมกัน แต่ว่ามันก็จะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย อาจจะเราจะต้องเขียนข้อมูลเพิ่มเติม เช่นว่าอ่ะเราต้องการให้มีเว้นวรรคด้วย โอเค เราเข้าไปแก้ไขนะครับ เข้าไปแก้ไขสูตรนิดนึง โดยการที่เราเพิ่มในส่วนของช่องว่างเข้าไป1ช่องนะครับ ก็เป็นการแก้ไขนะครับ แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของช่องว่างเพิ่มขึ้นมา scroll down ลงมาเลยครับ มันก็จะได้ชื่อกับนามสกุลติดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีการเว้นวรรคที่ถูกต้องนะครับ หรือเราอาจจะทำเป็นลักษณะที่ว่าง่ายกว่านั้นนะครับ มีสูตรที่ง่ายกว่านั้นคือ ปกติเนี่ยเราต้องการบวกเซลล์2เซลล์เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวเลขนะครับ เราก็ใช้เซลล์ C2 บวกเซลล์ D2 นะครับเช่น2บวก2เป็น4นะครับ แต่ถ้าเราต้องการลักษณะเป็นการรวมเทคลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใช้สัญลักษณ์อื่นแทนสัญลักษณ์บวกนะครับ ทุกอย่างของ Excel เริ่มต้นด้วยเท่ากับครับ เท่ากับนะครับ C2 ก็คือตัวชื่อนะครับ แทนที่ใช้บวกเราต้องใช้เป็นเครื่องหมาย and แทน and นะครับ เราต้องการเว้นวรรคตรงกลาง ใส่ and อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เซลล์นะครับ ให้ค่าเท่ากันกับสูตรเมื่อกี้เลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นการแยกเซลล์และรวมเซลล์นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือว่ามันจะมีทั้งวิธีการใช้สูตรยาวๆนะครับ ถ้าเกิดใครจำสูตรยาวๆได้ ใช้สูตรยาวๆได้ก็สุดแท้แต่นะครับ ก็คือใช้สูตร concatenate นะครับ แต่ถ้าใช้วิธีการสั้นๆ ก็คือใช้เครื่องหมาย and แทนเครื่องหมายบวกนะครับ มันก็จะเป็นการรวมเซลล์เข้ามาด้วยกันนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึง 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือถ้าเรามีเซลล์ที่มีตัวข้อมูลอยู่แล้วเราต้องการแยกมันออกมาจากกันด้วย condition ต่างๆนะครับ เราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า text to column ที่อยู่ใน data นะครับ แต่ถ้าเราต้องการรวม 2 เซลล์เข้ามากลับให้มันเหลือเซลล์เดียวเนี่ยนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันมีตั้งแต่ยาวๆ จนถึงสั้นๆ ก็คือยาวๆ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ว่า concatenate นะครับ สั้นๆ เราก็คือใช้เครื่องหมาย and ในการที่จะรวมมันเข้ามาด้วยกันนะครับ ลองไปทบทวนดูครับ ก็จะมีสั้นๆประมาณนี้ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ